หันกลับมาเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้ง และยกระดับตัวเองขึ้นจากภาคที่แล้วได้อย่างน่าชื่นชม มีการเล่าเรื่องที่กระชับมากขึ้น และมีชีวิตชีวามากขึ้น พาผู้ชมไปรู้จักตัวตนของดัมเบิลดอร์และก็กรินเดลวัลด์รวมไปถึงความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่มีร่วมกัน แมดมิคเคลสันสร้างกรินเดลวัลด์ในแบบฉบับของตัวเองที่ทั้งน่าเกรงขามและก็น่าหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยเสน่ห์อันล้นเหลือ และเป็นจอมขโมยซีนอย่างแท้จริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore อัลบัส ดัมเบิลดอร์รวมทีมพ่อมดและแม่มดผู้กล้า นำโดยนิวท์ สกาแมนเดอร์ นักสัตว์วิเศษวิทยา เพื่อต่อกรกับกองทัพของพ่อมดร้ายอย่างกิเลตกรินเดลวัลด์ผู้ต้องการจะเผาโลกของมักเกิลให้เป็นจุล โดยหากดัมเบิลดอร์ต้องการจะชนะศึกในครั้งนี้ เขาจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับอดีตอันโหดร้ายของตัวเอง กลับมาอีกครั้งสำหรับอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่อยู่คู่กับโลกภาพยนตร์มาอย่างยาวนานนะครับ อย่าง Wizarding World กับภาพยนตร์ภาคที่ สาม ของสัตว์มหัศจรรย์อย่าง Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore กลับมาคราวนี้ยังคงได้ผู้กำกับภาพยนตร์อย่างเดวิดเยตส์มารับหน้าที่เดิมของเขาอีกครั้งนะครับ แต่จุดที่น่าจับตามองก็คือ เจ เค Rowling ซึ่งรับหน้าที่เขียนบทภาพยนตร์ให้กับแฟรนไชส์ Fantastic Beasts เพียงคนเดียวมาโดยตลอดนะครับ ในภาคนี้เนี่ยได้มีการเพิ่ม Steve Kloves ชายผู้รับหน้าที่ดัดแปลงนวนิยาย Harry Potter ให้กลายเป็นบทภาพยนตร์มาแล้วทุกภาคมาร่วมงานในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็นับว่าน่าพอใจทีเดียว เพราะ Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore หันกลับมาเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามครับ ภาพยนตร์ก็ยังมีปัญหาอยู่พอสมควรทีเดียว สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือภาพยนตร์ภาคนี้เนี่ยพยายามจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากภาพยนตร์ภาคที่แล้วอย่าง The Crimes of Grindelwald ครับ ด้วยการเล่าเรื่องที่กระชับมากขึ้น เข้มข้นมากขึ้น และก็มีชีวิตชีวามากขึ้นครับ เรื่องราวของภาพยนตร์ภาคนี้สามารถสอดแทรกสิ่งที่แฟนภาพยนตร์ต้องการลงไปได้อย่างลงตัวนะครับ โดยเฉพาะกับเรื่องราวของสัตว์มหัศจรรย์ที่แทบไม่มีบทบาทเลยในภาพยนตร์ภาคที่แล้ว ในภาคนี้เนี่ยนิวท์ สกาแมนเดอร์ได้โชว์ทักษะพิเศษของเขาร่วมกับสัตว์มหัศจรรย์ทั้งหน้าเก่าและก็หน้าใหม่มากมาย ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็เป็นการตอกย้ำครับว่าเหล่าสัตว์มหัศจรรย์นั้นเป็นเสน่ห์สำคัญของ Fantastic Beasts ที่ไม่ควรถูกตัดออกจริงๆครับ นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังมี Easter egg มากมาย ที่ทำให้ผู้ชมเนี่ยหวนคิดถึงแฟรนไชส์หลักอย่าง Harry Potter ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ตัวละครที่ได้รับการโฟกัสเป็นพิเศษก็คืออัลบัส ดัมเบิลดอร์และก็กิเลต กรินเดลวัลด์ครับ โดยในภาพยนตร์ภาคนี้ผู้ชมจะได้รู้จักตัวตนของพวกเขามากขึ้น ทั้งในแง่ของอุปนิสัย อุดมการณ์ เหตุผลในการตัดสินใจ รวมไปถึงความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่มีร่วมกัน และอดีตอันโหดร้ายที่ดัมเบิลดอร์เนี่ยเลือกจะทิ้งเอาไว้ข้างหลัง จึงทำให้ตัวละครทั้งคู่เนี่ยดูมีมิติขึ้นกว่าในภาคที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะกับตัวละครอย่างกรินเดลวัลด์ที่ดูมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น ขณะที่ดัมเบิลดอร์เองนะครับก็ขยับเข้าใกล้กับคาแรคเตอร์ของอาจารย์ใหญ่ผู้ใจดีของโรงเรียนฮอกวอตส์ซึ่งผู้ชมเนี่ยคุ้นเคยกันดีในแฟรนไชส์ Harry Potter มากขึ้นอีกระดับหนึ่งครับ นอกจากนี้ยังมีโมเมนต์โรแมนติกระหว่างนิวต์และก็ทีน่าโกลสตีนที่แม้จะมาเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็สามารถสร้างความอบอุ่นและก็รอยยิ้มให้กับผู้ชมได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับ แต่สิ่งที่เป็นชะงักปักหลังของเรื่องราวก็คือบทภาพยนตร์ครับ โดยเฉพาะกับการคลายปมต่างๆจากภาพยนตร์ภาคที่แล้ว ซึ่งถูกเล่าออกมาอย่างไร้ชั้นเชิงมากๆ ทั้งปมความลับของตัวละครอย่างครีเดนซ์และการแปรพักตร์เข้าสู่ด้านมืดของควีนนี่ซึ่งเป็นดั่งอาวุธหนักในภาพยนตร์ภาคที่แล้วนะครับ กลับไม่ได้ถูกให้ความสำคัญมากเท่าที่ควร พร้อมถูกเฉลยและก็หาทางลงให้กับทั้งสองเรื่องราวได้อย่างน่าผิดหวัง นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังไม่สามารถจัดสรรเวลาในการเล่าเรื่องได้อย่างเหมาะสมครับ แม้ว่าโดยภาพรวมเนี่ยจะกระชับขึ้นกว่าภาพยนตร์ภาคที่แล้ว แต่หลายต่อหลายฉากก็กลับได้รับความสำคัญมากเกินพอดี ขณะที่บางฉากที่ควรให้น้ำหนักเนี่ยก็กลับถูกปล่อยผ่านอย่างไร้เหตุผล จึงทำให้จุดพลิกผันของภาพยนตร์เนี่ยเต็มไปด้วยคำถาม เนื่องจากทุกการตัดสินใจของตัวละครสำคัญนั้นเกิดขึ้นอย่างหลักลอยและก็ขาดเหตุผลรองรับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อไหร่ที่ผู้ชมเนี่ยกำลังจะสับสนหรือว่าเริ่มเบื่อกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนจอ ตัวหนังก็สามารถหยอดฉากแอคชั่นมากอบกู้วิกฤตได้อย่างถูกที่ถูกเวลาเสมอครับ งานโปรดักชันของภาพยนตร์ภาคนี้คืออีกหนึ่งสิ่งที่น่าชื่นชมครับ ด้วยความที่ภาคนี้เนี่ยมีฉากแอคชั่นเยอะกว่าภาคก่อน จึงทำให้งาน visual effect ของภาพยนตร์ได้มีพื้นที่ในการโชว์ของแบบเต็มๆนะครับ โดยเฉพาะศึกประลองเวทครั้งสำคัญระหว่างดัมเบิลดอร์กับครีเดนซ์ที่ถูกเนรมิตออกมาได้อย่างยิ่งใหญ่ตระการตามากๆ ขณะที่ศึกใหญ่ระหว่างดัมเบิลดอร์กับกรินเดลวัลด์ก็สามารถสร้างสีสันให้กับภาพยนตร์ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ นอกจากนี้ Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore ยังพาผู้ชมออกเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน เยอรมัน ออสเตรีย และก็ภูฏาน รวมถึงยังเอาใจแฟนภาพยนตร์ชุดดั้งเดิม ด้วยการพาเรื่องราวไปยังโรงเรียนฮอกวอตส์และก็หมู่บ้านฮอกมีดที่คุ้นเคย เรียกได้ว่าเป็นการกลับเข้าสู่โลกเวทมนต์อย่างแท้จริงครับ จุดที่น่าเสียดายก็คือฉากแอคชั่นแต่ละฉากของหนังเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันสั้นเกินไปหน่อยครับ หากเพิ่มความยาวให้มากกว่านี้ ก็น่าจะสามารถเพิ่มความเข้มข้นให้กับเรื่องราวได้มากกว่าที่เป็นอยู่ นักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์อย่างเอ็ดดี้ เรดเมนกลับมาเป็นตัวละครนิวท์ สกาแมนเดอร์ได้อย่างมีเสน่ห์อีกครั้ง เขาสามารถถ่ายทอดความอ่อนโยนและก็บุคลิกอันแสนเฉพาะตัวของตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ โดยเฉพาะกับเวลาที่เขาต้องอยู่กับเหล่าสัตว์มหัศจรรย์ในเรื่องเนี่ย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นิวท์สามารถเป็นตัวเองได้อย่างไม่เคอะเขิน ขณะที่จูดลอเนี่ยก็สามารถมอบพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับให้กับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ โดยเขาสามารถถ่ายทอดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของตัวละครได้อย่างมีมิติ ซึ่งการเติบโตและก้าวข้ามผ่านเรื่องราวในภาพยนตร์ภาคนี้ ก็นิยามความเป็นดัมเบิลดอร์ได้อย่างลงตัวครับ และไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือแมดมิเคลสันซึ่งก้าวเข้ามารับบทกรินเดลวัลด์แทนที่นักแสดงคนก่อนอย่างจอห์นนี่เดปป์ซึ่งแมดมิเคลสันตัดสินใจถูกต้องเป็นอย่างมากนะครับ กับการไม่เลือกแสดงให้เหมือนจอห์นนี่เดปป์แต่เขากลับเลือกสร้างกรินเดลวัลด์ในแบบฉบับของตัวเขาเองที่ทั้งน่าเกรงขาม น่าหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยเสน่ห์อันล้นเหลือ และก็เป็นจอมขโมยซีนอย่างแท้จริงครับ นอกจากนี้เคมีการแสดงของแมดมิเคลสันยังเข้ากับการแสดงอันละเมียดละไมของจูดลอได้เป็นอย่างดีอีกด้วย โดยรวมแล้วภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore สามารถยกระดับตัวเองขึ้นจากภาคที่แล้วได้อย่างน่าชื่นชมครับ มีการผจญภัยที่มีชีวิตชีวามากขึ้น และมีการขยายเรื่องราวของโลกเวทมนต์ให้กว้างขึ้นกว่าเดิม แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาจากภาพใหญ่ของแฟรนไชส์ที่ถูกวางโครงสร้างเอาไว้เป็นภาพยนตร์ ห้า ภาคนะครับ ภาคนี้เนี่ยเหมือนอยู่จุดกึ่งกลางของเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะครับ แม้ว่าในภาคนี้จะสามารถเลือกเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง แต่เส้นทางสู่ความสำเร็จของแฟรนไชส์นั้นยังอีกยาวไกลเหลือเกินครับ ก็ได้แต่หวังนะครับว่าภาพยนตร์ภาคนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะยกระดับภาพยนตร์อีกสองภาคที่เหลือ พร้อมกับปิดตำนาน Fantastic Beasts ให้ออกมามหัศจรรย์ได้อย่างที่มันควรจะเป็นครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ เมื่อต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ จงเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่ทำในสิ่งที่ง่าย ตัวหนังบอกเล่าประเด็นดังกล่าวผ่านสถานการณ์การเมืองอันแสนวุ่นวายในโลกเวทมนต์ครับ โดยในช่วงเวลาดังกล่าว เป็นช่วงเวลาของการหาเสียงเลือกตั้งประธานสมาพันธ์พ่อมดแม่มดนานาชาติ ซึ่งผู้ที่ชนะนะครับจะกลายเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในโลกเวทมนต์ทันที ขณะเดียวกันกิลเลิร์ต กรินเดลวัลด์ก็เป็นพ่อมดที่มีหมายจับติดตัว แต่เขากลับมีฐานเสียงจากประชาชนที่สนับสนุนเขามากมายครับ จนเป็นการสร้างแรงกดดันให้กับฝ่ายจัดการเลือกตั้งครับว่ากรินเดลวัลด์เนี่ยควรได้รับสิทธิ์ในการสมัครเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ดัมเบิลดอร์พยายามจะแก้เกมด้วยการส่งข้อความถึงแอนทอน โวเกิลผู้นำแห่งโลกเวทมนต์ที่กำลังจะลงจากตำแหน่งนะครับว่าจงทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ทำในสิ่งที่ง่าย ซึ่งแน่นอนครับว่าความถูกต้องนั้นอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนเสมอไปครับเพราะมีประชากรในโลกเวทมนต์จำนวนไม่น้อยนะครับที่เห็นด้วยกับวิธีการอันสุดโต่งของกรินเดลวัลด์นั่นก็คือการประกาศสงครามกับเหล่ามักเกิลเพื่อช่วงชิงอำนาจการปกครองของโลกใบนี้เนื่องจากกรินเดลวัลด์เชื่อว่าสายเลือดของพ่อมดแม่มดเนี่ยคือสายเลือดบริสุทธิ์และอยู่สูงกว่ามนุษย์ที่ไม่มีเวทมนต์ครับ นั่นจึงเป็นการผลักความกดดันอย่างหนักหน่วงไปให้กับแอนทอน โวเกิลพร้อมกับคำถามสำคัญครับว่าเขาจะเลือกความถูกต้องหรือความง่ายกันแน่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือดัมเบิลดอร์และก็กรินเดลวัลด์นั้นเคยมีอุดมการณ์เดียวกันมาก่อนครับ ทั้งคู่เนี่ยต้องการจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้เป็นไปในแบบที่พวกเขาต้องการและด้วยพลังแห่งความรักทำให้ดัมเบิลดอร์เนี่ยมองข้ามความถูกต้องไปอย่างสิ้นเชิงครับเขาตัดสินใจเดินตามทางที่กรินเดลวัลด์กำหนดเอาไว้ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่พวกเขาเติบโตขึ้นดัมเบิลดอร์จึงตระหนักได้ครับว่าสิ่งที่กรินเดลวัลด์ทำนั้นเป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวและมันจะนำมาซึ่งสงครามและการสูญเสียอันไม่อาจประเมินค่าได้ขณะที่กรินเดลวัลด์นั้นยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์ที่จะสร้างโลกที่ปกครองโดยผู้มีเวทมนต์ไม่ว่าจะต้องแลกกับเลือดเนื้อและการสูญเสียเท่าไหร่ก็ตาม หากเลือกตัดสินใจด้วยความง่ายดัมเบิลดอร์ก็คงจะเลือกตัดสินใจตามหัวใจของเขาซึ่งผูกติดอยู่กับกรินเดลวัลด์ครับแต่มนุษย์ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาดและสิ่งสำคัญที่สุดในการแก้ไขความผิดพลาดของตัวเองก็คือความพยายามนั่นเองครับ ดัมเบิลดอร์ตัดสินใจเลือกทางเดินที่ถูกต้องซึ่งมันแลกมากับความสัมพันธ์ที่แตกสลายระหว่างเขาและก็กรินเดลวัลด์จากคู่รักกลายเป็นคู่แค้นที่ต้องพยายามจะหยุดยั้งการกระทำของอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลาและนั่นก็รวมถึงการที่ดัมเบิลดอร์ส่งสารสำคัญที่เขาได้เรียนรู้ระหว่างที่เขาใช้ชีวิตอยู่บนความฝันเดียวกับกรินเดลวัลด์ให้กับแอนโทน โวเกิล และนั่นก็ทำให้แอนโทน โวเกิลต้องพบเจอกับแรงกดดันมหาศาลจากประชาชนที่เห็นด้วยกับกรินเดลวัลด์ซึ่งหากเขาตัดสินใจตัดสิทธิ์การลงสมัครของกรินเดลวัลด์ประชาชนจำนวนมากเนี่ยอาจจะลุกฮือขึ้นและก็ก่อการปฏิวัติได้นะครับสุดท้ายแล้วแอนโทน โวเกิลจะตัดสินใจเลือกทางที่ถูกต้องหรือตัดสินใจด้วยความง่ายเนี่ยต้องไปติดตามกันในภาพยนตร์นะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่หกคะแนนครับ บทหนังพยุงตัวเองไว้ได้ด้วยความสนุกและก็เสน่ห์เฉพาะตัวของแฟรนไชส์จริงๆนะครับทั้งโมเมนต์ระหว่างนิวและก็สัตว์มหัศจรรย์ของเขาหรือว่าฉากการต่อสู้ด้วยไม้กายสิทธิ์ที่คุ้นเคย แต่ในเชิงตรรกะและก็เหตุผลของเรื่องเนี่ยภาคนี้ก็ยังคงมีปัญหาเหมือนเดิมครับตัวละครตัดสินใจอย่างไร้เหตุผลสถานการณ์เกิดขึ้นอย่างไม่มีที่มาที่ไป แล้วก็ปมของตัวละครก็ถูกคลี่คลายอย่างงงๆ เรียกได้ว่าบทภาพยนตร์คือปัญหาใหญ่ของหนังเรื่องนี้จริงๆครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ แปด คะแนนครับ โดยทุนสร้างระดับ สองร้อย ล้านดอลลาร์ ภาพยนตร์สามารถเนรมิตโลกเวทมนต์ออกมาได้อย่างน่าตื่นตาทีเดียว หนังเต็มไปด้วยเทคนิคพิเศษมากมาย และก็หลายช็อตเนี่ยทำออกมาได้อย่างสวยงามมากๆนะครับ น่าเสียดายที่ฉากแอคชั่นแต่ละฉากของหนังนั้นสั้นไปหน่อย ไม่งั้นหนังน่าจะมีพื้นที่โชว์เทคนิค และก็งานภาพสวยๆได้มากกว่านี้ครับ ในส่วนของนักแสดงนั้นผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ เอ็ดดี้ เรดเมนยังคงถ่ายทอดตัวละครนิวต์ สกาแมนเดอร์ได้อย่างมีเสน่ห์ ขณะที่จูดลอก็มอบมิติที่แตกต่างของดัมเบิลดอร์ให้กับเรื่องราวได้ดีนะครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือแมดมิคเคลเซนผู้มารับไม้ต่อจากจอห์นนี่เดปได้อย่างเป็นเนื้อเดียวกัน อีกทั้งเสน่ห์เฉพาะตัวของเขา ก็ทำให้ตัวละครอย่างกรินเดลวอลเป็นตัวละครที่ผู้ชมเนี่ยทั้งรักทั้งเกลียดครับ การแสดงของแมดมิคเคลเซนเนี่ยทำให้ตัวละครนี้ดูมีความเป็นมนุษย์มากกว่าวายร้ายใน Harry Potter อย่างโวลเดอมอร์ด้วยซ้ำไปครับ ข้อคิดที่ได้ผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ หนังมีคำคมแล้วก็ข้อคิดสอดแทรกอยู่เยอะทีเดียวนะครับ แต่หลังจากพูดจบแล้วก็จบกัน หนังไม่ได้พาผู้ชมหรือว่าตัวละครเนี่ยไปแก้ไขหรือว่าสร้าง Impact อะไรที่น่าพูดถึง หรือว่าน่าเก็บมาเป็นข้อคิดมากมายเท่าไหร่นัก ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ สังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับว่าหนังพยายามจะปรับปรุงแล้วก็ปิดจุดอ่อนจากภาคที่แล้วได้ดีมากๆ โดยเฉพาะกับความพยายามในการกระชับเรื่องราว พร้อมกับการเล่าเรื่องให้สนุกมากขึ้น ซึ่งผลลัพธ์ก็ออกมาดีนะครับ หนังเนี่ยดูสนุกขึ้นจริงๆ แต่อย่างไรก็ตามหนังก็ยังมีปัญหาให้เห็นอยู่บ้างครับ โดยเฉพาะกับปัญหาที่เกิดขึ้นจากบทภาพยนตร์นั่นเองครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับ หารเฉลี่ยกันออกมาแล้ว ทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ หกจุดแปด คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment Review ในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore นะครับ วันหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ หากใครไม่มีแผนจะไปต่างจังหวัดเนี่ย ลองไปไขความลับของ Dumbledore กันได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถค้นคำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ